อยู่บ้านรอนะ อยู่ประเทศลาวรอนะ โอเคปะสวัสดีค่ะ อยู่ถ่าเด้อ เดี๋ยวสิพากัน สวัสดีครับ เดี๋ยวเฮากลับไป เบิ่งโคกหนองนาก่อนนะครับจากสองมื้อกลับมาเฮาจะเกี่ยวเข่านะครับ เดี๋ยวให้น้องที่เอาถ่ายอยู่นี่ โอ้โหปากกับลุงมาสั่นพล เป็นรถถ่ายละแบ็ค แบ็คเราถ่ายอยู่นี่นะแบ็คนะ
บอกน้องแม่เอื้อยบ่ได้เมื่อเด้อวันนี้
แบ็ค
ไปขอขึ้นรถ
แบ็คถ่ายอยู่นี่นะ
ไม่ใช่
ให้อีด้าซะเลย
เห็นปะ ถ่ายอยู่นี่นะ นี่ว่าแบ็ค ถ่ายอยู่นี่เมื่อเบิ่งคอปเปอร์เอาเบิดก่อน
เอาน้ำแข็งไปเข้าอาจารย์ให้มัน
ยีลายจะทิมกระดูกให้มันกินเด้อ
คันคอสินี่เลยซะ
เสียต้องเป็นหมาพันธุ์นี้พ่อ หมาพันธุ์นี้เป็นตัวนี้ เป็นน้ำระบบหายใจมัน
น้อยละเถือหดบทวนเนาะ
ไป เดี๋ยวเขากลับไปเบิ่งสวนกันสักสองมือครับ กลับมาก็เดี๋ยวได้เกี่ยวเข่านะครับเพราะว่าเหตุผลที่ได้กลับเพราะว่ารถเนี่ยจริงๆอะคนน่ะอยู่ได้สามสิบมื้อนะครับ แต่รถน่ะเขาให้อยู่แค่สิบห้าวันตะกี้อยู่ได้เดือนนึงคือกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนนะครับอยู่สปป.ลาวเพิ่นให้อยู่แค่สิบห้ามื้อ ก็เลยต้องข้ามไปแล้วก็ตั้งข้ามเมื่อเบิ่งเฮือนซะก่อน ปะโธ่บ้านี่ เซียนพระบ่นี่ดังก็บอยท่าพระจันทร์อีกพุ่นนะ อันนี้คืออะไร ขาใหญ่โพเจริญบ่สวัสดีครับ ป๊าดวันดีขึ้นดีสิเป็นเซียนพระบ่วันนี้คือจังได บ่ ตอนแรกสิไปไสนี่
จะไปประเทศไทย
สิไปประเทศไทยเบิ่งหมาโอเคอย่าไปหาแม่ ไปอย่าไปหาแม่ไปพ่อจะขึ้น แบ็คไทยอยู่นี่แบ็คอะ เดี๋ยวจังเมื่อ เรายังไม่ได้กลับเดี๋ยวกลับมาก่อนเกี่ยวข้าวเสร็จเราค่อยกลับจะเปิดเทอมค่อยกลับงี้ว่าแบ็ค เปิดเทอมจังเมื่อ เบิ่งมาถ่าครับ เอ้ยอยากขึ้นรถแล้วเลยมาถ่าเนี่ยที่ไปใช้ก็จะมาละ โอเคไหม เดี๋ยวรอนะ อันนี้ครับของแม่กำลังเตรียมก็พ่อไปนอนหน้าที่แอล เดี๋ยวรอนะคะ
หมื่นสามพันข้าว
เมื่อสองวันโอเคไหม
โอ้หมื่นป้ายสิ
เมื่อสองวันรอนี่นะ
ไม้นั่น
กำลังสอบไม่ดำครับ
ไม้เอาสองหมื่นสองหมื่นสามหมื่นบ่อยู่ละ
ไม่กฤษณา แบ็กอยู่กับพี่ทีเอลนะ โอเคไหม เอาไปหน้าน้ำ แล้วสองมือ มันกินแล้วได้สมัย กินเม็ดอาหารเม็ดแล้วมาสั่ง
เอาเหลือ พอไอ้แองนี่กินกันแอบ
เดี๋ยวซื้อขนมมาฝาก
แอบ กินมาดู
ไปเดินทางกันครับ ไปมาม่าอังสิแหละครับคนสองเฮือนคนสองฟัง ขาไปขามากับบ่ไก่นะครับบ่ไก่ดอกสำหรับผมก็แต่ว่ามัน อยู่ด่านปากสั้นเท่ามันต้องไปถ่าถ่าถ่าแพร่เนี่ยนะครับ
บายบาย
ถ่าแพร่หรือว่าถ่าบักเนี่ย มันสะพานแล้วเนี่ยแห้ง สะพานแล้วก็แห้งสิง่ายก็นี่ ไปกลับก็แค่สองชั่วโมงกว่านึง ไปขาหนึ่งไปกลับกับข้าวเดียว บ๊ายบายไหม
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
น้องเทียวอยู่รอ เดี๋ยวเพิ่นจะไปหน้าครับพ่อเฒ่าไม่เฒ่าครับเพิ่นจะไปนอนหน้าถ่า เดี๋ยวเมื่อ สองคืนแล้วครับมา มาเบิ่งสวน ขั้นบ่ได้อัน รถอยู่สิบหามื้อก็สิถาเมื่อพุ่นละเทื่อเดียวพุ่นละครับ แล้วว่าก็ได้กลับก็ตั้งกับเมื่อเบิ่งบ้านพร้อม เบิ่งสวนพร้อม
มือไฟเราเปิดปากน้อง
ไป กลับบ้านกัน
ออกจากปากจังมุงปากกระดิ่ง
ออกจาก ออกจากปากกระดิ่งมุงปากสัน ไป
ออกจากปากจังมุงปากกระดิ่ง
โอ้เขาลองนั่น
ฟ้าไม่จริง คงรอถึงแล้ว
โอ้หมอน ไปครับเดินทาง โอนเจริญปากซันหกสิบกิโลครับ ปากซันโคกน้องนาหกสิบสี่กิโล หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลครับระยะทางชั่วโมงนิดๆ แต่ว่าเขาก็สิไปทาแพ้เนี่ยละที่มันมันสิโดดเนี่ย แต่ระยะทางใช้เวลาเนี่ยแค่แค่ชั่วโมงกว่าๆค่ะแม่น ไม่ได้ถ่าแพ้ค่ะแม่นสะพานปกติครับ เอาอีกสองเดือนนึงดอก อีกสองเดือนก็ได้ใส่ละ นั่นนี่ก็ตุลาพฤศจิกาธันวา อีกสองเดือนนับถอยหลังได้ใส่สะพานแล้วครับ สบายแล้วบ้าเนี่ย ขามมาก เด็กส่งเด็กหน่อยโรงเรียนขามมากก็ได้ สองทุ่มสามทุ่มก็ขามเมื่อก็ได้ครับ ไปมาหากันสะดวกสบายมีสะพานกะ
เขาต้องขึ้นรถบัสไปโรงเรียนเหรอ
ครับ บ้านพลเจริญเฮาก็ยาวมาฮอดพี่ละ ถ้าพี่เป็นคุ้มคุ้มพ้นสี ของตั้งเฮานะก็เป็นคุ้นคุ้มโพนงามตะกี้ก็เป็นบ้านโพนงาม บ้านโพนสีเพิ่น ร่วมสองบ้านเป็นบ้านเดียวกัน เด้ภูเขา ภูเขาข้างหน้าที่พี่น้องเห็นนะครับฝากผู้ทั้งนั้นก็เป็น อำเภอบุงค้า จังหวัดบึงกาฬประเทศไทยครับบ่ไก่ สิบกว่ากิโลนี่แหละห่างจากชายแดนอีหลีกับบ้านโพนเจริญนี่ก็ บ้านหนองปินนี่ มีอยู่ครับมีด่านเป็นด่านประเภทนี้นะครับ
อ๋อที่อยากที่เป็นมาเนี่ย
อ๋อ สิปรากฏสักคักนะน้ำแดงน้ำลง ด่านประเภทนี้มันจะไม่มีด่านเป็นด่านถาวรนะครับ
แล้วมันใหญ่มาจากนางกระดิ่ง
ครับ มาเดินทางกัน ด้านซ้ายคือภูเขาด้านขวาคือแม่น้ำครับนี่น้ำกระดิ่งไหลมาตะบาน
บ้านเพินเจริญ
ไหลมาตะบ้านพ้นเจริญ มีกับภูเขานี่
นี่ก็เป็นสะพาน
โอ้น้ำกระดิ่งไหลเลยพุ่น สะพานน้ำกระดิ่งนะครับตอนนี้
แล้วก็เอาจุดแบบนี้แล้วก็ตามแบบนี้
ครับ
แม่นแท้ข้ามนี่แฮ่งไวเนาะดิ
หนู
เขี่ยมาเนี่ยสิบโลหนึ่ง ตามไปนี่ มีด่านอยู่ อยู่หม่องปากกระดิ่งเนี่ยถ้าเป็นด่านถาวรเนี่ยสบายเลยนี่
เอาเลย
อันนี้ ด่านทางลงด่านนะครับนี่ ถ้าเป็นเป็นด่านหนาประเภทนี้นะครับ เด้สะพานข้ามน้ำกระดิ่งไหลมาจากบ้านพลเจริญนะครับเขื่อนน้ำเทินหนึ่ง สิ้นสุดอยู่ที่นี่แหละครับปากน้ำกระดิ่ง ตรงข้ามกับอำเภอบุงค้าครับท่านผู้ชม อำเภอบุงค้าจังหวัดบึงกาฬ สะพานข้ามน้ำกระดิ่ง
ตอนนี้เป็นอากาศมันก็เป็นน้ำกระดิ่ง
น้ำกระดิ่งอะสิ้นสุดอยู่นี่ละเริ่มต้นอยู่บ้านน้องปิ้นครับสิ้นสุดอยู่นี่ ถ้าเอาจริงๆกับสายน้ำเป็นสายน้ำมาจากน้ำเทินคือสายน้ำเดียวกันมีความยาวยาวนะครับแต่ว่าตอนนี้มีเขื่อนก็เลยจุดเริ่มต้นของน้ำกระดิ่งมันก็ ออกมาจากเขื่อนน้ำเทินหนึ่งนะครับ ไหลลงแม่น้ำโขงอยู่ที่ บ้านปากกระดิ่งครับนี่บ้าน ปากกระดิ่งเหนือปากกระดิ่งใต้ บ้านปากกระดิ่ง ตรงข้ามกับอำเภอบุงคาจังหวัดบึงกาฬเฮา ก็ขี่รถเลียบโค้งลงสิล่ะครับขี่ ขึ้นไปปากสั้น
ไปกี่อย่างอ่ะ
คนละฝากน้ำ
อีกแก
ขามมาทั้งพี่ก็คือ จังบ้านเฮานะครับมาจังอีสานบ้านเฮา สำหรับผมเด้ ขามมาดูตะดูมันก็เลยแบบ คือประเทศไทยแหละครับอยู่สปป.ลาวเขาเมืองเนี่ยก็เพิ่นกับบ้านเมืองมันก็พัฒนาไปหลาย ถนนหนทาง ชาวเมืองปากซันยินดีต้อนรับ ชาวเมืองปากซันยินดีต้อนรับมาฮอดแล้วเมืองปากซันครับ
ป้านี่ค่ะก็เห็นอยู่บนนี้แล้ว ป้าแบบนี้
ข้าวเดียวขับรถ
ออกจากปากฉันมือ ปาก
ก็ดี
ถนนมันดีพอครับก็เลยขับ ข้าวเดียว หกหกสิบกิโลก็บ่ไกลข้าวเดียวครับ
บนรถเลี้ยวโซ
ก็เลยไปง่ายมาสะดวกครับแม่น พลาดแล้วเนี่ยก็แห้งสะดวกสบายก็นี่แล้ว การข้ามไปข้ามมาไปมาหาสู่กันพี่น้องไทยลาวกัน ไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวเพิ่นว่า มีหยังแซ่บๆก็มาตอน เสี่ยวตอนหมู่ตอนพวกตอนพี่ตอนน้องทั้งพี่ทั้งพี่เพิ่นมีหยังแซ่บเพิ่นก็ ให้เมื่อตอนทั้งพูนจังซี่ล่ะครับ วิถีชีวิตวิถี คนบ้านสองฝั่ง ได้ลูกได้เมียอยู่พี่ก็ ดีอยู่ดอก ผมก็ มันก็เป็น ความคิดของผมที่อยากอยู่กับวิถีชีวิต เห็นชีวิตเจ้าของแต่ยังน้อย มาได้เมียอยู่ทั้งพี่ก็สมใจเจ้าของครับได้เห็นวิถีชีวิตได้อยู่กับ ธรรมชาติได้อยู่กับ หมู่พวกมี เสี่ยวฮักเสี่ยวแพงจังซั่น ถือใจกันผูกเสี่ยวอย่างเดียวเด้อครับอยู่ทางพี่ อันนี้ก็ทะเบียนไทยสุรินทร์โอ้มาไกลตัวนี้
ฟ้า จริง ร้อง
โซ
เมืองปากซันแขวงบริคำไซสปป.ลาวภาคกลางของสปป.ลาวครับ
แม่ให้ร้องเพลง จะเสียงดังเหรอ แม่ให้ร้องเพลงเหรอ
อ่า
ออกจากปากจากมือ ปากก็ดี
โอ้ม่วนเลยพ่อม่วนนะ ไปเดินทางไปด้านครับบัดนี้
เมืองฟ้าไม่จริง
เมื่อไหม
ก็คือความจริง ออกจากปากจากมือ มันจะดี เมื่อแม่มันมีเลือดอยู่แบบ เจ็บ บุมบุมบุม
หัวน้ำสัน
อะไรอ่ะ
โอ้น้ำสั้นแดงเลยตัวนี้แดงจึงเคืองเลย
แสดงคุณเกิน มัน
น้ำสั้นครับ ไหลลงแม่น้ำโขง
ดี
ตำรวจเหรอ พ่อ
อย่าเล่นก็ได้ไปสู้
แม่มาที่เล่นเนี่ย
ด่านประเพณีเลี้ยวซ้ายนครหลวงเวียงจันทร์ตรงไปหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้ากิโลเชียงขวางเลี้ยวขวาครับสองร้อย นิดนิด
พ่อที่
ลงไปด้านหนึ่งครับว่าฮอด ห้าร้อยเมตรครับ
พ่อที่ตื่นเต้นมากๆพ่ออาทิตย์
เลี้ยวซ้าย สี่แยกปากซัน
ตื่นต้นอันนี้ ยังไงพี่ก็ตื่นเต้นมาก
หอดละเดินทางเข้าเดียวครับหอดด่านละ
มาก
เดี๋ยวต้องไปทา แพร่นะครับเฮ็ดเรื่องออกนอกประเทศถ้าแม่นโชคดีมีรถหลายกะ เราก็ได้
นี่ไง
ขามไว้ครับ
เรื่องค้าง
รถหลายก็ได้เมื่อเร็ว ถ้าแม่นว่ามีรถก็ได้ถ่าบางห้างเทื่อถ่าเป็นมือก็มีนะครับ ถ่าจนฮอดแรงมันก็มีครับแถวหนึ่ง
สะพาน
โอ้มีรถพ่วงอยู่ เนี่ยไปเห็นรถพ่วงอยู่
ไหนชอบ เอ้ยเนี่ย
อ๋อคันมีรถหลายคันก็ได้ขามเร็ว
ไม่ใช่ปูดีดีแต่ แต่เป็นเนื้อไม่ใช่ปูลากัน
หอดละด่านครับ
เอาได้เหรอ
เฮ็ดเรื่องออกนอกประเทศกันมานี่
กัน
โอ้มีรถพ่วงหลายคันอยู่เอ้า ฝ่าเฮ็ดเรื่องออกครับ
จะขี่บ่ทัน
ไป ถึงแล้วรถไทยหลายแล้วครับ ตอนนี้เฮ็ดเรื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวถ่ายน้องปินกัน นี่ พาสปอร์ตพาสปอร์ตรถครับเล่มสีม่วง เขายื่นเอกสารออกอย่างเดียวนะครับตอนออกเนี่ย ยื่นเอกสารออกอย่างเดียว แล้วเขาก็ไปเฮ็ดเรื่องเข้าประเทศไทยก็ถือว่าเสร็จครับเดี๋ยวนี้เขาถ่ารถขึ้นแพ
เด็ก
ให้แต่รถไหลนะครับเขาจะไม่ได้ถ่าโดนครับ
จะปอด จะปอดของมัน
ครับพาสปอร์ตพาสปอร์ต
อันนี้ขอดูหน่อยนะ
แสนสามสิบ
ใครจะเข้าจะไม่ได้ถ่า รถหลายนะครับ จะไม่ได้ถ่าโดนเพราะว่ามีรถหลายคันเลย เดี๋ยวแพ้ไทยมากครับก็คือจะได้ไปเลย
พ่อจอด
รถหลายคันก็ดีเขาไม่ได้ถ่าโดน
พ่อจอดก่อนนะ
ครับรอก่อนต้องรอก่อนนะเพราะว่าเขายังไม่ไปเราไปจอดร่มไหม
ถ้า ถ้าถ้าขี่ลงไปนี่ก็จมน้ำเลยนะ
ครับ
ถ้าน้ำขึ้นมารถอ่ะ
ไปเดี๋ยวพ่อพาไปจอดร่มไป จอดร่มก่อนเนาะ
จอดลงก่อน
รถหลายคันอยู่ครับสิได้ไปเร็วอยู่ดอก นี่แหละครับด้านแพร่กะด้านบึงการเท่ากะเราต้องได้ถ่านะครับส่วนขั้นตอนการเฮ็ดเรื่องมันบ่โดน แต่ว่าเราต้องมาถ่าแพร่นะที่มันใช้เวลานะครับ แต่กะอีกสองเดือนอดเอา อีกสองเดือนเขาก็ได้ใส่สะพานกัน
พ่อขี่ออกเอง
สบายแล้ว
พ่อลงลงไปเลย เรือน้ำเรือมาแล้วนะครับ ตอนนี้
ตอนนี้แพร่มาแล้วนะครับ
แม่มา
แพร่ใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวต้อง ถ่ารับสัญญาณจากผู้จัดแพร่กันนะครับ เเวลาเขามีรถขาดบางทีเขาก็ไม่ได้ถ่าโดนครับด่านสากลปากสั้นนี่ เอามาช่วงเช้านะครับเขาก็เลยไม่ได้ถ่าโดน มีรถไทยหลายคันเลยนะครับถ่าขาม ถ้าแม่น เขามาบ่มีรถเขาก็ต้องได้ถ่าแพไทยมาส่งรถแล้วก็เขายังกลับกับแพไทยนะครับ อันนี้ก็มีรถหลายคันเขาก็ได้ออกมาเร็ว ถ้าเพิ่น จัดรถก่อนมาเนี่ย ในการขับรถขึ้นไปขึ้นมาเนี่ยมันบ่โดนนะครับมันมันบ่ไกลแต่ว่าเขาจะมาขั้นตอนการถ่าแพเนี่ยนะครับที่มันโดน แล้วก็เดี๋ยวก็อีกสองเดือนก็สบายละอีกสองเดือนเขาได้ใส่แน่นอนวันที่สิบเก้านะครับสิบเก้าธันวา ปีนี้แหละครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้านะครับบึงกาฬบริคำไซเขาเปิดใส่แล้ว สิได้ใส่ได้ข้ามขัวแล้วบ่โลกโอ้สิได้ข้ามสะพานแล้วบัดนี้ ไป จากนั้นเอารถลงแพร่ละกันกลับไปโค้งน้องนาไปเบิ่งเพื่อนครับจังกลับมาเกี่ยวเข่ากัน ตอนนี้เราเอารถ ขึ้นมาแล้วน้องปิ่นครับขึ้นมาครับ น้องปิ่นครับขึ้นมาพอดีผมย่างไปเข้าห้องน้ำ ตอนนี้เราเอารถขึ้นแพแล้วนะครับ
พ่อของน้ำมันอยู่ไหนนี่
เกือบมาไม่ทัน ออกเลยตัวนี้
เอาออกเลยบ่ เกือบละ
เกือบมาไม่ทันตัวนี้
กลับมาประจำ
เออช้ากว่านี้ประมาณสิบนาทีนี่ พ่อได้นั่งเรือน้อย
นั่งแพ นั่งเรือ
เรือน้อยก็เงินไม่มีเลย
พ่อวิ่ง
เงินอยู่กับเงินอยู่กับแม่หมด
พ่อวิ่งเล่นเหรอ
เอ้า
วิ่งเลย
แล้วพ่วงบ่ได้ขึ้นตัวนี้
รถพ่วงคันหนึ่ง สงสัยก็จะถาคันหนึ่งหรือสองคัน
เอาลูกเฮ้ เฮ้
ตอนนี้เขา
ไหนอะ
เอามาทำกันเลย
เอารถขึ้นมาแล้วนะครับ
ไหนอะไม่เห็น
อืม
โอ้มันยังบ่มันยังบ่ออกจากฝั่ง แต่ว่าเอารถขึ้นมาละ เอ๊ะรถมีรถหลายคันอยู่นะครับ ยังรถพ่วงสองคันเพิ่นบ่ได้ขึ้นน้ำ อันนี้ก็เป็นสถานีเรือหน่อยนะครับ เรือโดยสารนั่นเด้ กำลังข้ามมา เรือโดยสาร เรือโดยสารระหว่างประเทศครับ มาจาก บึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬขึ้นมาทางพี่กับ เมืองปากสั้นนะครับแขวงบริคำไส้ แต่ว่าแพมองเอารถลงเขาต้องขี่ลงไปอีกพูดละครับประมาณสักสองกิโล แต่ว่าด่านท่าเรือจะเป็นด่านเรือโดยสารก็อยู่นี่ครับ ตรงข้ามเลย โอ้ฮอดขนาดเลย อ่า ร้อนมาก
อร่อยใช่ไหม
อร่อยไหมครับอืม
อะไร อะไร พ่อที่อยากฟัง
เรานั่งเรือ
พ่อถ้า ถ้าแบบเต็มแล้วก็ฟังเพลงเหรอ
ใช่ครับ <laughs> เมื่อสองเบิ่งเฮือนเอามาละรถพ่วงมาละครับรถพ่วงไปน้ำอยู่สองคัน เมื่อเบิ่งสวนทั้งสองมือกลับมาก็เขาก็จะเข้าไปหน้าเลยนะครับไปนอนหน้าไปเกี่ยวเข่ากันเพราะว่าเขาเข้า อีกสองมือนี่ก็พอดีเพราะว่าช่วงนึงนี่ก็ฝนมา พอดีอีกสองมือสามมือก็พอดีเฮ็ดให้มันแห้งจักหน่อยแห้งจักหน่อยจังสิเกี่ยว
รถอะไรมาแล้วเนี่ย
กลับมาก็พอดีได้เกี่ยวเข่าเขาหน้าเลยไปนอนหน้าเลยเพราะว่าน้องที่เอาก็ไปนอนหน้าถาโอ้โหยบหยาบยบหยาบเลยเด้เด้เด้
ตึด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 
ยบหยาบยบหยาบยบหยาบเฮ้ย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 โยนแล้วนี่เฮ้ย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  เอาละรถใหญ่มาแล้วครับพ่วง ขึ้นสองฝั่งเลยเห็นปะ ยบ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 
ยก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 
รถน้อยอยู่กลางรถใหญ่อยู่ซ้ายขวาครับ บัลลานแพร่
ถ้าทำไมพ่อเอารถติดกัน
ไปน้ำกันเบิดเยอะมีเจ็ดขั้นทั้งเบิด ไปบ้านนี้ขยับออกฟังของแท้บ้านนี้
หนึ่งก็สองก็สาม
ไปครับ
ว่า
ข้ามไปฟัง
ก็หกเจ็ดก็เก้า
ไทยกันสองวันเท่ากับข้ามกลับมา
ที่เป็นไงครับ
ไปซองเบิงสวนครับ
หนึ่ง ไปไปนา
ถ้าสะพานมีมันบ่ได้ถ่านะครับนี่ละขั้นตอนการข้ามบึงกาฬเป็นอย่างคือพากันหาลังเทือขี่ขี่ไปขามอยู่นครพนมเพราะว่า อ่าเวลาเขามาสาเขาก็ไม่แพ้ขามแบบนี้นะครับมือหนึงมีโบกีเถี่ยวเขาก็เลยต้อง ขี่ลงไปแล้วก็ขี่ขึ้นมานะครับ แต่ว่าอีกสองเดือนเขาก็สิสบายแล้วไปมาสะดวกแล้วครับสะพานแล้วอีกสองเดือนก็ได้ใส่ก็
พ่อเรือนี้ไม่ใช่ไหม
ขับไปขับมาสบาย ไม่ต้องถ่าโดนนะครับเฮ็ดเรื่องออกนอกประเทศเซ็ตเฮ็ดเรื่องเข้าเซ็ตกะเอกสารครบถ้วนถูกต้องแล้วก็ได้ไปแล้วครับ สิบ สิบแปดแขวง ไปเที่ยวได้เลยอยู่ที่สปปลาวก็จะมีใบติดตามการนำใช้รถจากปกสนะครับหรือว่าจากตำรวจเพิ่นให้เอกสารเขาครบเขาก็
ทำดีๆไว้เพื่อน เนี่ย
ไปตอนนี้
นี่
กำลังกลับแพร่ออกจากฟังครับ ฟังปากซัน
บางปากจัน
เราจะไปประเทศไทยกัน
ประเทศไทย
ครับ
อร่อยไหม
นาทีได้กินข้าวบนรถเลยครับ
มันมีจักรยานนาทีไหม
<laughs> ขี่รถจักรยานอยู่เฮือนละบ่
โอ้มีสิโอเค
ก็อยากอากาศก็ยาวขึ้นรถเนี่ย
โอ้ยไม่ได้ เดี๋ยวเราไปขี่โค้งลงนาไง ออกจากฟังแล้วครับตอนนี้ นี่
บิดแบน
เห็นออกจากฟังแล้ว
ครับครับ
ตอนนี้เราหอดฟังประเทศไทยแล้วครับกำลัง
เราอยู่ไหนนะครับ
เทียบฟัง บักหรือว่าแพร่กำลังเทียบฟังนะครับ แม่น้ำโขงขึ้นไหลครับว่าได้ขี่ลงไกลละ เอ้หอดแล้วด่านพรมแดนจังหวัดบึงกาฬครับ เดี๋ยวเอารถขึ้นแพเอารถไปเฮ็ดเรื่องเข้าประเทศกัน
มือจากปากกระดิ่งสู่บึงกาฬ
ตกปากกับแชมพูปากกระดิ่ง
เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะกำลังจะขึ้นนะ
เตรียมตัว
โอ้โหน้ำขึ้นหลายเลย ขึ้นหลายก็มือเข้ามาเนาะ
ขึ้นไลน์ก็มือเข้ามา ขี่ลงหน่อยๆหนึ่ง ไปแล้ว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 ไป
ตุดุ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  รถรถเรีย
อ่า
บ๊ายบาย
อ่าถึงแล้ว ด่านพรมแดนจังหวัดบึงกาฬครับ
แล้วก็เลยจะแบบเป็นการ
อ่าฮอดแล้วเดี๋ยวเราไปเฮ็ดเรื่องเข้าประเทศกันมานี่
เอาไปเล่นกัน
ครับ โอ้รถ
ครับ
จอด
บริคำชัย
อ่าอันนี้ กล้าเข้าไปนี่นะ
รถ ฟังเล่ากะขามมาคันหนึ่งละ
ว่าจะเบิ่งเลยที่กล้าเข้าไปนี่
มันไม่มีผีหรอ
ใช่มันมีที่ก็ไม่น่ากลัวหรอก แม่ ไอ้ที่
ไปนี่เขาก็ไปยื่นเรื่องเข้าประเทศอยู่นี่นะครับด่านตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ไปยื่น
ก็มัน ที่ก็ไม่น่ากลัวเลยนะ
ศุลกากร
ใส่รองเท้ายัง
นี่แหละครับขับไปขับมากะบ่
รองเท้า
มาอุ้มมาสิ
ยากนะครับ จึงบ่มีสะพานกะ ไปเดี๋ยวเราเฮ็ดเรื่องเข้าประเทศกันบาดนี้
อืม
ตอนนี้เดินทางมาฮอดโคกหนองนาที่เรียบร้อยครับคอปเปอร์ คอปเปอร์ดีใจ คอปเปอร์ คอปเปอร์ คอปเปอร์เอาเบิร์ด เอาเบิร์ดอยู่ข้างหน้าคอปเปอร์อยู่ข้างหลัง คอปเปอร์ เออคอปเปอร์ดีใจว่ะ อืมคอปเปอร์ดีใจว่ะ อืม ดีใจว่ะคอปเปอร์ โอเคคอปเปอร์ เปอร์ดีใจว่ะอืมอืม <laughs> เดี๋ยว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 ค่อยเดี๋ยวค่อยวิ่งเล่นเดี๋ยวแป๊บนึง เปิดดีใจเอาเดี๋ยวทางมาหอดโคกหนองนาละครับ สำรวจโคกหนองนาก่อนโอ้น้ำลดน้ำแห้งละ หมดฝนแล้วครับนาสิหมดฝนแล้วล่ะ เพราะว่ามันออกพรรษาแล้ว หมดฝนแล้วนะ น้ำก็เริ่มลดแล้วครับ โอ้ ก็เปิดดีใจ โหน่ะเอาเบิร์ดอยู่ข้างหน้าโอ้น้องใหม่เขาก็ยังเกิดอยู่นะครับ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว มา มาดีใจ เอาเบิร์ดอยู่ข้างหน้าก็ดีใจ น้ำแห้งครับ เดินทางมาถึงแล้ว โอ้ต้นทุเรียนเขาเรียบร้อยละ มรณภาพเรียบร้อยครับ มรอดตายล่ะ เรียบร้อยครับ ไม่รอดแล้ว ขนาดดินยังซุ่มเลยครับมันเบิดฝนละเป็นโรคแล้วครับ เรียบร้อยละทุเรียนต้นนี่ เอาที่มาถึงแล้วเหรอครับ
ใช่
เอาที่มาถึงแล้วเหรอ
ใช่ที่มากินทุเรียนที่จะกินต้นมะพร้าว
โอ้ โอ้สิกินต้นมะพร้าวกินทุเรียนไม่ได้ป่ะทุเรียนมันตายแล้วบ่ เดี๋ยวให้แม่มากวาดก่อนนะฝนนางเอกเข้ามาหอด มาหอดสวน
แก้บักหลายนึงเลย
เอ้ยบ่ได้ไปเก็บไปกินบ่บ่ได้
ยังมา แก้ห้าหกหน่วยหน่วยใดกับทักขานี่
ว่า บักบวบครับ บวบเต็มเลย โอ้นะน่าอยากได้กินเฮาบักฮงบักฮุงเฮา ไปะมาหอดแล้วครับโคกน้องนา เดี๋ยวจังสิเก็บ ของ แล้วก็ หาเอาเด้อไปกิน นอนอยู่สองคืนแล้วก็เมื่อครับ ถึงโคกหนองนาเป็นที่เรียบร้อยครับบัดนี้ โอ้ ขี้นก เอื้อยกับมีแต่มาเบิ่งเสาแรงนะครับมาเบิ่งให้มาเกลือหมามาเบิ่งให้ ไปถึงแล้ว
ไม่ใช่ละ
ฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับ
นี่ มาพี่ลุงยุงสิกัด